หืม <laughs> วันนี้มาได้จังหวะดีมากเลยนะ ขอชมหน่อย ผู้ช่วยเหลือของข้า ฮาเดรส คริสเลียน
<laughs> ลูบต่อหน่อยอีกสิ
หืม ฮาเดรส ฉีดน้ำหอมมาหรอ
<laughs> ใช่ เออ แล้วไง ไม่ชอบหรอ <laughs>
ก็ไม่ได้แย่นะ
จริงหรอ ใช้ได้ใช่ไหม <laughs>
อืม แต่เจ้าไม่ควรฉีดตอนที่มาหาข้าเวลานี้นะ ถ้าเกิดข่าวลือที่ว่าเจ้ามายั่วยวนข้าขึ้นมาแล้วก็ เจ้าจะทำยังไง ถ้ามองข้าด้วยสายตาเจ้าเล่ห์แบบนั้นอีก อีฟก็อาจจะเข้าใจผิดนะ เจ้าเด็กน้อย หืม
เฮ้ย พี่สาวรู้หรือเปล่า
รู้อะไร
ตอนนี้นะผมอะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
อ๋อ ตายจริง เลยวันเกิดของเจ้าไปแล้วหรือนี่ ไม่รู้ไม่ชี้นะ
พี่สาวอุปถัมภ์ของผมแท้ๆกลับไม่สนใจเลย
โทษที ก็ข้ายุ่งน่ะ
ฮะ ก็เข้าใจได้อยู่หรอก
หืม ท่าทางยักคิ้วที่เหมือนเข้าใจแบบนั้น เป็นนิสัยติดตัวของฮาเดสมานานแล้ว ครั้งแรกที่ได้เจอเขา เขาก็ชอบทำหน้าแบบนั้นเหมือนกัน เป็นเวลากว่าสิบปีแล้วที่ฉันได้พบกับฮาเดรส ฮ่าฮ่า ข้าได้ยินว่าจะมีคุณตาที่ไหนมาอุปถัมภ์ก็เลยจะมาเจอหน้าสักหน่อย แต่จะบอกว่าคุณหนู หน้าตาก็สะสวยอย่างเจ้าจะมาเป็นผู้อุปถัมภ์ของข้าอย่างนั้นหรอ หนวกหูนะฮาเดรส ข้าอยู่มากกว่าเจ้าต้องสองปีนะ เพราะงั้นพูดจาสุภาพกับข้าด้วย เมื่อฉันรู้ว่าฉันได้เข้ามามีชีวิตในหนังสือ ฉันก็ขบคิดว่าจะทำยังไงถึงจะทำให้มีคนที่เป็นพวกเดียวกันกับฉัน ฉันจึงตัดสินใจที่จะเสี่ยงเดิมพัน หากเป็นไปตามเนื้อเรื่องเดิม ฮาเดรสคิดเลียน ลูกนอกสมรสของเจ้าหอคอยเวทมนต์ที่ใช้ชีวิตราวกับหมาจรจัด ก่อนที่จะกลับกลายมาเป็นพวกเดียวกันกับนางร้ายในต้นฉบับ และเป็นตัวประกอบของตัวโกง ฉันจึงเข้าหาก่อนนางร้าย ในขณะนั้นฉันยังเด็กเกินกว่าที่จะอุปถัมภ์ใคร ฉันต้องพยายามอย่างหนักที่จะสร้างตัวตนปลอมขึ้นมา สร้างตัวตนปลอมขึ้นมาดีกว่า อายุประมาณเจ็ดสิบ แม้จะเป็นงานที่ต้องใช้ความทุ่มเท แต่ผลตอบแทนก็คุ้มค่า ฮาเดรสที่ถูกพ่อแม่ทิ้งตั้งแต่เล็ก เป็นเพียงนักล้วงกระเป๋าในตอนนั้น ก็กลายมาเป็นผู้ช่วยเหลือที่ซื่อสัตย์ของฉันในวันนี้ เขาได้รับการสนับสนุนจากฉัน และสร้างอิทธิพลของตัวเองเข้ายึดครองโลกใต้ดินรอบๆเมืองหลวงของจักรวรรดิ และเป็นที่น่าปลื้มว่าเขาไม่ลืมเรื่องที่ฉันคอยอุปถัมภ์เขามา และร่วมมือกับฉันมาจนถึงตอนนี้ ฮาเดรส เจ้าอยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิด
อืม <laughs> เรื่องที่ผมอยากจะขอจูบที่หลังเท้า ผมขอเก็บไว้สำหรับวันเกิดตอนอายุยี่สิบก็แล้วกัน
<laughs> ไม่มีทางหรอก
ว่าแต่พี่สาว
ฮะ
ช่วงหลังมานี้ฝ่ายขุนนางดูมีการเคลื่อนไหวแปลกๆ ถึงจะยังไม่มีพยานวัตถุหรือว่าพยานบุคคล แต่ดูเหมือนว่า
จะวางแผนใหญ่อยู่ แผนใหญ่อย่างนั้นหรอ อืม เป็นไปได้มากว่าสมเด็จพระจักรพรรดิก็คงจะยกเรื่องการเลือกพระชายาขององค์รัชทายาทขึ้นมาในงานเฉลิมฉลองพระชนมพรรษา พวกนั้นก็คงจะต้องเตรียมการสำหรับเรื่องนี้แหละ เพราะตั้งแต่เดริกกลับมายังจักรวรรดิความสนใจของฝ่ายขุนนางก็มีแต่เรื่องพระชายามาโดยตลอด พวกเขาหวังว่าจะทำยังไงก็ได้ให้บุตรสาวของฝ่ายขุนนางได้ขึ้นครองตำแหน่งพระชายา แต่ว่าฉันกลับเข้าไปเกาะองค์รัชทายาทอยู่ข้างๆไม่ห่างก็คงจะน่าขัดตาน่าดู ฮาเดรส อีกไม่นานทางนั้นก็จะปล่อยข่าวลือที่ข้าเป็นตัวละครหลัก คอยเงี่ยหูฟังให้ดีแล้วเอามาบอกข้าด้วย เข้าใจไหม
หือข่าวลือเหรอ คงจะเป็นข่าวลือแย่ๆนะสินะ อืม ผมฆ่าคนที่พูดได้ไหม
เฮียพูดอะไรแบบนั้นออกมาเลยฮาเดรส
จะให้ผมฟังเฉยๆทั้งที่พวกมันด่าพี่สาวนะเหรอ
อีกไม่นานก็คงจะถึงงานเฉลิมฉลองแล้ว ต้องรอจนกว่าข่าวลือจะไปถึงโถงจัดงานเลี้ยงในวังสิ
ถึงงั้นก็เถอะ
ฮาเดรส เคยเห็นข้าปล่อยให้คนที่เล่นงานข้ากอดลอยนวลไปเฉยๆอย่างนั้นหรอ
อื้อหือ อดีตที่วับขึ้นมา <laughs> ไม่นะ พี่สาวไม่เคยปล่อยให้เป็นแบบนั้นเลย
<laughs> คราวนี้ก็จะเป็นเช่นเดิม เพราะงั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วง หลังจากนั้นข้อมูลที่ฮาเดรสให้มาก็มีอยู่ว่า แกรนดยุคคาเดออนที่เรียกได้ว่าเป็นผู้นำฝ่ายขุนนางได้แลกเปลี่ยนจดหมายกับใครบางคนที่อยู่ต่างประเทศ แกรนดยุคเป็นบุคคลที่มีความทะเยอทะยานสูงและเป็นน้องต่างแม่ของจักรพรรดิองค์ปัจจุบัน เขาเป็นลูกชายของเลดี้โรราชู้ของจักรพรรดิองค์ก่อนเธอมาจากชนชั้นที่ต้อยต่ำคนในราชวังทุกคนจึงดูถูกเธอ แต่ว่าเธอก็ไม่เคยขัดองค์จักรพรรดิและไม่เคยเรียกร้องเงินนอกเหนือไปซะจากค่าใช้จ่ายขั้นต่ำเพื่อชีวิตประจำวันและก็การรักษาเกียรติ เธอมีชีวิตที่ไม่ขาดเหลือด้วยการรู้จักฐานะของตนเองแล้วก้มหัวให้ต่ำเข้าไว้จนกลายมาเป็นแม่ของแกรนดยุค แต่ทว่า แกรนดยุคคาเดลอนกลับมองว่าการก้มหัวแบบนี้เป็นความอัปยศอดสู และเมื่อเวลาผ่านไปสงครามก็อุบัติขึ้น ในตอนนี้เองที่ชีวิตของคาเดออนเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง บรรดาอาของเดริกที่ออกสู้รบณสนามรบก็คือองค์รัชทายาทลำดับที่สอง สาม สี่ ต่างก็เสียชีวิตไปจนหมด คาเดลอนจึงได้กลายเป็นรัชทายาทลำดับที่สองภายในระยะเวลาแค่ชั่วข้ามคืน ส่วนเดริกก็ถูกส่งตัวไปเป็นเชลยเพื่อป้องกันไม่ให้พวกพ่อมดพังบ้านเรือนราษฎรราบเป็นหน้ากลอง เมื่อไม่มีรัชทายาทลำดับที่หนึ่งอย่างเดริก คาเดออนจึงกลายเป็นคนที่มีสิทธิมากที่สุดในการสืบทอดราชบัลลังก์ในจักรวรรดิ หลังจากนั้นพวกที่อยู่ฝ่ายขุนนางก็พากันกรูไปหาคาเดออน ส่วนคาเดออนก็ทำให้เดริกต้องคำสาปสลับร่าง เพราะหมอนั่นก็เลยมีแต่ฉันที่จะต้องลำบากอยู่คนเดียว แต่คาเดออนก็แลกเปลี่ยนจดหมายกับใครบางคนที่อยู่ต่างประเทศอย่างนั้นหรอ อืม นี่เขาตั้งใจจะก่อเรื่องอะไรขึ้นมากันแน่นะ ก่อนหน้างานเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาของสมเด็จจักรพรรดิหนึ่งวัน ตำหนักรัชทายาท อืม นี่เป็นหนังสือที่ไอรินเขียนแทนฉันทั้งหมดเลย เป็นระเบียบจนน่าตกใจเหลือเกิน ข้ามาดูเพื่อที่จะจับผิดอะไรสักอย่าง แต่กลับได้เรียนรู้ว่าบุตรสาวของดยุกกลับมีความสามารถยิ่งกว่าขุนนางบางคนเสียอีก เฮ้ย ไอริน ขอประทานอภัยพะยะค่ะฝ่าบาท เข้ามาสิ กระหม่อมขอเข้าเฝ้าพระสุริยาดวงน้อยแห่งจักรวรรดิพะยะค่ะ มานึกดูแล้วก่อนหน้านี้ซินเวนก็ เรียกไอริเนียแชตเตอร์ว่าไอรินด้วยเหมือนกันนี่นะ อี กวนใจฉันเหลือเกิน กระหม่อมขออนุญาตทูลรายงานเกี่ยวกับภาคีลำดับที่เจ็ดนะพะยะค่ะ ว่ามา แล้วก็ จบรายงานเพียงเท่านี้พะยะค่ะ เอ้ย ขอบใจรีบกลับไปเถอะ ขอบพระทัยพะยะค่ะฝ่าบาท เพราะฝ่าบาทแท้ๆกระหม่อมจึงได้รีบเตรียมตัวเข้างานเฉลิมฉลองพรุ่งนี้พะยะค่ะ อ้ายความภูมิใจเล็กๆนั่นคืออะไรนะ บุตรชายซินเวนเจ้าได้คู่ไปงานเลี้ยงหรือยังนะ <laughs> ได้แล้วพะยะค่ะฝ่าบาท กระหม่อมจะไปพร้อมกับเลดี้ไอรีนพะยะค่ะ จนถึงตอนนี้ข้าต้องพบกับการข่มขู่และการเจรจามากมาย เพราะฉะนั้นข้าจึงรู้ว่าเมื่อถูกศัตรูโจมตีจุดอ่อนจะต้องทำยังไง นั่นก็คือการทำเป็นไม่สะทกสะท้าน และทำสีหน้าเหมือนว่าสิ่งที่อีกฝ่ายพ่นออกมาไม่ใช่จุดอ่อนของตัวเอง หรือหรือข้าจี้ผิดจุดนะ ว่าแต่ตอนนี้ข้าไม่สามารถคงหน้านิ่งไว้ได้เลย เจ้าเปลี่ยนคนทันทีเหมือนกับรออยู่เลยนะไอริน ข้าก็นึกว่าเมื่อเจ้าทำเหมือนจะเลิกกับข้า เจ้าก็คงจะเข้าร่วมงานเลี้ยงพร้อมกันกับพี่ชาย หรือไม่ก็พ่อ แต่ กลับกลายเป็นปีแอร์ซินเวนเนี่ยนะ เจ้าคงจะสนิทกับไอรินพอตัวเลยสินะ <laughs> ไอริน อย่างที่ฝ่าบาททรงทราบบ้านดยุคเชสเตอร์กับบ้านของกระหม่อมสนิทกันอยู่แล้วพะยะค่ะ กระหม่อมจึงมีโอกาสที่พูดคุย แล้วก็แลกเปลี่ยนกับเลดี้ไอรินตั้งแต่เด็กพะยะค่ะ ใครเป็นคนชวนเป็นคู่ไปงานเลี้ยงก่อนกัน ก่อนหน้านี้ที่กระหม่อมเคยทูลถามฝ่าบาท ฝ่าบาทตรัสว่าไม่คิดจะไปพร้อมกับเลดี้ไอริน กระหม่อมจึงเป็นคนชวนก่อนพะยะค่ะ เฮ้ย ยึดร่างคนอื่นไปเพื่อยั่วชายอื่นอย่างนั้นเหรอ หญิงสาวที่มีไหวพริบเช่นนั้น ก็คงจะคาดการเอาไว้แล้ว ถ้าองค์รัชทายาทถอยออกไป ปีแอร์ซินเวนก็คงจะเข้ามาหาตัวเองสินะ หี เพราะอย่างนี้ตอนที่ยึดร่างข้าถึงได้พูดกับซินเวนแบบนั้นสินะ ที่แกล้งร้องไห้ตอนนั้นก็คือน้ำตาของความปิติใช่หรือเปล่านะ ปีแอร์ซินเวนก็ดูเป็นคนที่น่าจะเนื้อหอมแน่ๆ แม้แต่ข้าเองก็ยังก็ยังเคยได้ยินคำชื่นชมถึงผมสีเงินทอประกาย และในตาสีม่วงชวนฝันของเขาเช่นกัน ได้ยินมาว่าถ้าหากเป็นวันที่มีการฝึกกลางแจ้งของระดับภาคีที่เจ็ด พวกสตรีทั้งหลายก็จะรีบกอดผ้าเช็ดหน้าวิ่งเข้ามารุมทันที โปรดใช้ภาชนะนี้ซับเหงื่อของท่านหน่อยเถอะนะคะ <laughs> แม้ทุกท่านจะยุ่งแต่ก็ยังอุตส่าห์ใส่ใจเช่นนี้ ขอบคุณมากนะครับ <laughs> น่ารักมาก อืม เขารู้เป็นอย่างดีว่าเขามีหน้าตาที่อ่อนโยนแล้วก็อบอุ่น แถมยังรู้จักรักษามารยาทและไม่ล้ำเส้นอีกด้วย แต่ว่าสายตาของไอรินในการมองผู้ชายนั้น ผิดพลาดยิ่งนัก ไม่ว่าจะเป็นไอหนุ่มร้านเพชรครั้งที่แล้ว หรือปีแอร์ซินเวนก็ต่างผอมแห้งอย่างกับตะเกียบ ไปชอบอะไรตรงไหนกันแน่ หรือเพราะดูที่จะเหมาะกับการเอามาเล่นด้วย ฉันน่ะไม่เป็นอะไร เพราะชินกับการถูกโจมตีอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นปีแอร์แล้วล่ะก็ หากถูกทิ้งหลังจากที่ได้ร่วมเตียงกันทั้งคืนแล้ว ก็คงจะนอนร้องไห้แน่ๆ น่ารำคาญจะตาย แถมแม้แต่ข้าก็ยังทำให้ไอรินพอใจไม่ได้ แล้วจะประเมินปีแอร์ที่ผอมแห้งติดกระดูกไปในทางที่ดีได้ยังไงกันเล่า แต่ถึงจะคิดแบบนั้นข้าก็ยังรู้สึกอึดอัดในใจอยู่ดี หากไอรินใช้สายตาอันอ่อนโยนที่เคยส่งให้ข้าเพียงคนเดียวไปกับปีแอร์แล้วล่ะก็ ปีแอร์ก็จะสามารถรับรู้ถึงสายตาของนางที่เคยมีต่อข้าที่ข้าได้เห็น น่าหงุดหงิดใจเหลือเกิน ยังเร็วเกินไปที่จะตื่นเต้นกับงานเลี้ยง เจ้ารู้ดีใช่ไหมว่าแกรนด์ดยุคเดออนกำลังจะแย่งชิงราชบัลลังก์อยู่นะ พะยะค่ะฝ่าบาท ถ้าหากจำเป็นนางก็ต้องเลือกที่จะทำเพื่อครอบครัว จงจำเรื่องนั้นไว้ให้ขึ้นใจ ออกไปได้แล้ว พะยะค่ะฝ่าบาท นี่ข้าอ้างสถานะชนชั้นเพื่อมาแข่งศักดิ์ศรีเหมือนเด็กแบบนี้นะหรอ ข้าเองก็ไม่ปกติเหมือนกัน เฮ้ย นี่ข้าคิดถึงไอรีนอย่างลึกซึ้งแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ วันงานเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาของสมเด็จจักรพรรดิ ว้าว คุณหนู เหมาะมากจริงๆเลยค่ะ ต่อให้จะดูกระจกแค่ไหน ความจริงนี้ก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะ <laughs> เป็นเพราะฝีมือเธอนั่นแหละอีฟ หญิงบ้านอื่นจะต้องพากันอยากให้เจ้าเสริมสวยให้แน่ๆ บอกว่าไม่จริงไงล่ะคะ เพราะคุณหนูต่างหากล่ะ ถึงได้ดูดีแบบนี้นะคะ โอ้ไอริน แบบนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ยามประจำคฤหาสน์จะต้องทำงานหนักแน่นอนเลย พวกหนุ่มๆจะต้องมายืนเกาะรั้วคฤหาสน์อีกแน่ๆ หมายความว่ายังไงคะ หลังจากวันที่เจ้าไปงานเลี้ยงทีไร ก็จะต้องมีหนุ่มๆมาทำแบบนั้นตลอดเลยยังไงเล่า ปวดหัวจะแย่ นายท่านครับ ท่านปีแอร์บุตรชายคนโตของบ้านอิดเวิร์ดซินเวนมาถึงแล้วครับ ขออนุญาตนะครับ อุ๊ย ปีแอร์คุณเหมาะกับชุดพิธีมากเลยนะคะเนี่ย <laughs> งดงามยิ่งนัก เอ๋ เออ คือ <laughs> คงจะถูกใจการแต่งตัวของฉันนะสินะ ไม่รู้ทำไม แต่รู้สึกเหมือนว่า นี่จะเป็นงานเลี้ยงที่น่าสนุกล่ะ ถ้างั้นพวกเราจะไปรถม้าคันอื่นกันละนะ อาริน ค่ะ ท่านพี่ ถ้างั้นเราไปกันเลยไหมครับ ไอริน ดีค่ะ วันนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ <laughs> ทำไมมือแข็งทื่อแบบนี้ อุ๊ย เอ่อ พี่แอร์ตื่นเต้นหรอคะ <laughs> แน่นอนสิครับ คนที่ได้ไปกับคุณไม่ว่าเป็นใครก็ต้องตื่นเต้นกันทั้งนั้นแหละครับ <laughs> นั่นสินะคะ และผมก็ยังมีภารกิจที่จะต้องคอยปกป้องคุณด้วย เพราะฉะนั้นตื่นตัวไว้ก่อนดีกว่านะครับ <laughs> ต้องมีพวกเด็กๆที่ไม่รู้จักโตจากฝ่ายขุนนางเข้ามารุมให้น่ารำคาญใจแน่ๆเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ แน่นอนครับ ถ้าเกิดเรื่องอะไรก็บอกกระผมได้ตลอดเลยนะครับ เช่นว่า มีคนที่ไม่อยากให้เข้าใกล้นะ คนที่ไม่อยากให้เข้าใกล้ หรือว่าจะหมายถึงเดริกอะ <laughs> เอ๊ะ นี่มันเรื่องอะไรกัน ไอรีเนียแชตเตอร์อยู่กับปีแอร์ซินเวนค่ะ ตายจริง พวกเลดี้ฝ่ายขุนนางนี่ รวมตัวกันอยู่แบบนั้นกะจะใช้จำนวนคนรุมกันหรือยังไง สวัสดีค่ะ เลดี้แชตเตอร์ สวัสดีค่ะ สนุกกับงานเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาของฝ่าบาทกันดีไหมคะ <laughs> ค่ะ ต้องขอบคุณท่านเลย ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้ทุกท่านสนุกให้เต็มที่ต่อนะคะ ดิฉันขอตัวก่อน เดี๋ยวก่อนท่านหญิง ไปกันค่ะ ปีแอร์ ครับ ไอริน หีแต่ว่าแปลกจังเลยนะ ที่มีเลดี้แชตเตอร์มากับคนอื่นที่ไม่ใช่ท่านเฟเดริกนะ ทั้งที่วิ่งเข้าหาท่านเฟเดริก โดยที่ไม่รู้จักยางอายแบบนั้นท่าทางจะยอมแพ้แล้วสินะ <laughs> น่าสงสารจริง คงจะหมดหวังที่จะได้ตำแหน่งพระชายาแล้วล่ะ ขอให้ได้เป็นภริยาเอิร์ธก็ยังดีสินะคะ <laughs> พวกคนฝ่ายจักรพรรดิก็เป็นแบบนี้กันทั้งหมดแล้วนะ ไม่เป็นไรค่ะ ปีแอร์ ไอริน <laughs> ตรงนี้น่ะ ให้ฉันจัดการเถอะค่ะ ในเมื่อฝ่ายนั้นเป็นคนชวนคุยก่อน งั้นฉันก็จะแสดงน้ำใจเล็กๆน้อยๆด้วยละกัน ทุกท่านคะกำลังพูดเรื่องดิฉันอยู่สินะคะ <laughs> อุ๊ยตาย คุยกันเสียงดังเกินไปหรอคะเนี่ย ฉันก็นึกว่าเสียงฉันจะไม่ได้ดังไปถึงหูของท่านหญิงซะอีก เอ๋ พอดูดีๆแล้ว ฉันก็ว่าฉันเคยเจอเลดี้คนนี้มาก่อนนะ ว่าแต่เป็นใครกันนะ อืม <laughs> อ่ะจำได้แล้ว ใช่แล้ว ฉันเคยเจอเลดี้คนนี้ในงานปาร์ตี้ที่ไหนสักที่มาก่อน ในงานปาร์ตี้นั้น ฉันกับเดริก และท่านเลดี้ฝ่ายขุนนางคนนั้นก็ได้เข้าร่วมด้วย ฉันจำได้ว่าเธอเป็นบุตรสาวในตระกูลที่เคยอาศัยอยู่ในชนบท และเพิ่งได้คฤหาสน์หลังเล็กๆในเมืองหลวงเมื่อไม่นานมานี้ เธออาจจะยังไม่เคยคุ้นเคยกับการเข้าสังคมในเมืองหลวงนัก และคงฝันหวานไปถึงการเลื่อนขั้นทางสถานะทางสังคม เธอจึงได้กระทำสิ่งที่เหลวไหลสิ้นดี ฮะ วายหกใส่เสื้อ ขอประทานอภัยที่หม่อมฉันส่งเสียงดังนะเพคะฝ่าบาท แต่กระหม่อมสะดุดขาตัวเองจะทำไวน์หกเลอะไปหมดแล้ว ให้ตายสิ ทำไมถึงโกหกได้ไม่แนบเนียนขนาดนั้นเนี่ย ตั้งใจทำหกเพื่อจะเรียกร้องความสนใจจากเดริกน่ะ ขอโทษนะ แต่เดริกเป็นเหยื่อที่ฉันจะต้องได้ลิ้มรสเป็นคนแรกอย่า <laughs> จู่ๆก็สะดุดขาบนพื้นราบแบบนี้ หรือว่าจะมีใครมาเสกเวทมนต์ที่ทำให้สะดุดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> กระหม่อมกลัวเหลือเกินเพคะ <laughs> ส่งไปนั่งข้างกระหม่อมตรงโน้นสักครู่ได้หรือไม่เพคะ เลดี้คนนั้นถูกแย่งความสนใจไปแล้ว
เห็นหมดแล้วว่าตั้งใจทำไว้หกนะ
ทางที่ตัวเองก็เคยทำเหมือนกัน แต่จะมาเยาะเย้ยที่ฉันเคยกระหน่ำยั่วเดริกอย่างนั้นน่ะหรอ ท่านหญิงพอได้พบเช่นนี้ก็ทำให้นึกถึงเรื่องในวันวานเลยนะคะ เราเคยเจอกันตอนที่อยู่กับฝ่าบาทองค์รัชทายาทด้วยกันใช่ไหมนะ หอ นั่นมัน ตอนนั้นท่านหญิงตั้งใจทำไวน์หกใส่เสื้อ เพราะอยากจะเรียกร้องความสนใจจากฝ่าบาทหรือเปล่าคะ พอมานึกๆดูแล้วก็เคยมีเรื่องแบบนั้นอยู่นี่นะ แล้วตอนนั้นนางตั้งใจทำจริงๆหรอคะ ตายจริง หน้าแดงขนาดนั้นเชียว <laughs> ตั้งสติให้มั่นไว้จะดีกว่านะคะ เพราะฉันยังพูดไม่จบ ฝากติดตามดูกันนะคะ ว่าเรื่องราวต่อไปจะเป็นมายังไง ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ